ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล ธาตุแห่งความลี้ลับเหนือการพิสูจน์ เหล็กไหลไพลดำสองคำจำไว้ อย่าเฝ้าไฟไหลหลงพะวงหา เล่นแร่แปรธาตุผ้าขาดตั้งวา ประโยคที่ผูกไว้คล้องจองซึ่งได้ยินได้ฟังกันมาแต่โบราณ เตือนสติผู้คนในเรื่องราวของเหล็กไหล ที่เชื่อกันว่าเป็นธาตุโลหะ ลึกลับ หายากมีอานุภาพมากมาย ใครๆก็อยากได้ครอบครองเป็นเจ้าของ การที่จะได้พบเหล็กไหลนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากผู้ที่จะได้ค้นพบและสามารถนำเอามาซึ่งเหล็กไหลนั้น ต้องเป็นผู้ที่มีอาคมขลังและมีสมาธิจิตสูงมาก ภิกษุรูปหนึ่งได้กล่าวว่าท่านได้สืบสายวิชาอาคมจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เมืองนครสวรรค์ ได้ใช้สมาธิตรวจหาสถานที่ซึ่งเป็นถ้ำอันเป็นที่สถิตของเหล็กไหล และได้เดินทางไปตรวจสอบความเหมาะสม จากนั้นได้เตรียมการทำพิธีบวงสรวงเจ้าของถ้ำ เพื่อบอกกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการขอเอาเหล็กไหลไปเพื่อการกุศล เครื่องประกอบหรืออุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในการอัญเชิญเหล็กไหล ก็คือน้ำผึ้งบริสุทธิ์ และขี้ผึ้ง เมื่อได้กำหนดบริเวณที่แน่นอนแล้วจึงนำเอาน้ำผึ้งไปชโลมผนังถ้ำ พร้อมทั้งต่อสายสิญจน์ที่ชุ่มด้วยน้ำผึ้งไปยังภาชนะขนาดใหญ่ เพื่อให้เหล็กไหลที่ออกมากินน้ำผึ้ง และตามลงมาภาชนะที่บรรจุด้วยน้ำผึ้งจำนวนมาก ภาชนะที่จะรองได้นี้ต้องปิดด้วยผ้ายันลงอักขระ เพื่อกันเหล็กไหลคืนกลับยังผนังถ้ำที่ออกมา เหล็กไหลที่ได้จะมีลักษณะคล้ายวุ้น ขาวเหมือนเงินหรือปรอท เมื่อได้เหล็กไหลเต็มภาชนะหรือหมดสายที่ออกมากินน้ำผึ้งแล้ว ก็จะนำมาหุงตามพิธีกรรมของท่านเพื่อให้แข็งตัว และได้รูปทรงตามที่ต้องการ โดยมีแบบทำด้วยขี้ผึ้งบริสุทธิ์ที่ตระเตรียมไว้เป็นรูปต่างๆที่กำหนดไว้ เมื่อกรรมวิธีในการหุงสำเร็จ ก็จะนำเหล็กไหลที่ได้ ซึ่งมีลักษณะตามแบบหุ่นขี้ผึ้งนั้น วรรณะสีสันจะเป็นสีเหลืองระหว่างน้ำเงินกับดำมันเลื่อมเลื่อม และมีขนาดที่เล็กลง หนึ่งในห้าของแบบ เมื่อทำพิธีหุงเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำกลับมาทำพิธีสวดยติที่วัดและทำการปลุกเสก จึงจะสามารถนำออกมาแจกจ่ายให้แก่ศิษยานุศิษย์ได้ และผู้ที่ร่วมทำบุญกุศล ส่วนเหล็กไหลที่มีสีขาวเหมือนโลหะปรอทหรือเงินนั้น จะต้องใช้เวลานานแรมปี โดยต้องนำน้ำผึ้งบริสุทธิ์บรรจุไว้ในขี้ผึ้งบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน ซึ่งทำเป็นรูปทรงขนาดใหญ่ภายในกลวงและบรรจุขี้ผึ้งไว้เต็ม เมื่อทำการเรียกเหล็กไหลโดยใช้สายสิญจน์ชโลมน้ำผึ้งจนกว่าจะเต็มลูกสูบ ซึ่งเต็ม ซึ่งต้องใช้เวลาเป็นแรมปี เหล็กไหลที่ได้จะมีสีขาว เงิน ราวกับปรอท และนำมาหุงพร้อมทั้งปลุกเสกตามกรรมวิธีข้างต้น เหล็กไหลทั้งสองแบบนี้เรียกว่าพญาเหล็กไหล มีวรรณะขาวปรอท และสีน้ำเงินเหลือบดำ ผ่านกรรมวิธีหุงตามตำราการเล่นแร่แปรธาตุ และเสกสำทับตามพิธีโบราณ ทำให้ไม่เสพน้ำผึ้งไม่หนีและไม่มีข้อห้ามในการบูชา จึงทำให้ผู้ครอบครองสามารถพกติดตัวบูชาไปได้อย่างสะดวก ความลี้ลับของเหล็กไหลนั้นในปัจจุบันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อและชวนท้าทายให้พิสูจน์ ตำนานเรื่องราวของเหล็กไหลมีมานานแต่ยุคโบราณ แม้ในวรรณคดีต่างๆ เมื่อกล่าวถึงเรื่องราวของเครื่องรางของขลังคงกระพันชาตรี ของวิเศษทรงอานุภาพในการป้องกันภัย ก็มักจะกล่าวถึงเหล็กไหลรวมอยู่ด้วยเสมอ แต่จะมีสักกี่คนที่ได้รับรู้เรื่องราวและสัมผัสด้วยตาของตนเองบ้าง ดูเหมือนจะเป็นคำกล่าวที่เลื่อนลอยชวนน่าพิศวง แต่ก็ยังคงมีบุคคลอีกไม่น้อยเช่นกันที่กล้ายืนยันได้ว่า เป็นเจ้าของและเคยสัมผัสมาด้วยตาของตนเองแล้วก็มี และจัดได้ว่าเป็นของล้ำค่าที่ทุกคนต่างก็อยากได้ไว้ครอบครอง ราคาซื้อขายกันก็คิดตามน้ำหนักบาทละหลายสิบล้าน แล้วแต่การตกลงกัน ลือกันว่าเหล็กไหลบางองค์มีมูลค่าสูงถึงระดับพันล้านก็มี เรื่องราวต่อไปนี้เปิดเผยโดย อดีตเกจิชื่อดังจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ณวัดถ้ำแฝด ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นับได้ว่าเป็นการเปิดเผยตำนานลี้ลับต่างๆของเหล็กไหลที่เราแสวงหากัน ท่านเป็นผู้แรกที่ได้เผยแพร่วิธีการหาเหล็กไหล การตัดเหล็กไหล เหล็กไหลประเภทต่างๆที่มีอานุภาพสูงสุดจนถึงต่ำสุดทำให้โลกได้รับรู้ถึงความลึกลับซับซ้อนเผ่าพันธุ์และความเป็นอยู่ ความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์อันเป็นต้นกำเนิดของเหล็กไหลที่เรารู้จักกัน อานุภาพของสิ่งที่เรารู้จักกันในนามของเหล็กไหลนั้น เป็นคำใช้เรียกกันมาแต่โบราณ ตามลักษณะที่ได้พบเห็น คือมีลักษณะเหมือนก้อนเหล็กที่มีการไหลยืดตัวได้มีสีสันต่างๆ และรูปทรงที่แตกต่างกันไป ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ในทางธรณีวิทยาปัจจุบันก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องราวของแร่ธาตุชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในตระกูลของเหล็กหรือหินประเภทหนึ่งก็ว่าได้ หลวงพ่อกล่าวว่า การค้นหาจาริกไปตามถ้ำและป่าเขาทั่วประเทศไทย ลาว เขมร ก็เคยได้ประสบกับสิ่งมหัศจรรย์อันเกิดจากธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าเหล็กไหล แต่นั่นก็เป็นเพียงรูปธรรมที่เห็นจากลักษณะภายนอก แต่ก็คงไม่สามารถระบุถึงคุณสมบัตินามธรรมที่ใช้เรียกกันได้ว่าเหล็กไหลที่เราเรียกหาและเชื่อถือนั้นดีเด่นอย่างไรบ้าง หลวงพ่อผู้เคยศึกษาเรื่องราวจากครูบาอาจารย์ผู้มีประสบการณ์กับการค้นคว้าจาริกไปตามถ้ำและป่าเขาทั่วประเทศและลาวเขมรก็เคยกล่าวว่า ก็เคยได้ประสบกับสิ่งมหัศจรรย์อันเกิดจากธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าเหล็กไหลมาแล้วเช่นกัน ได้เคยพูดเรื่องราวอันพิสดารของเหล็กไหลแก่ศิษยานุศิษย์ที่สนใจอันเป็นที่มาของตำนานเหล็กไหลวัดถ้ำแฝด จนทำให้ผู้ที่มีความสนใจในเรื่องราวเหล่านี้ได้รับความรู้ความเข้าใจ มีแนวทางในการพิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาได้ ท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าธาตุกายสิทธิ์ เหล็กไหลหรือธาตุกายสิทธิ์ที่เราเคยได้ยินได้กล่าวขานถึงอานุภาพนั้น ท่านได้กล่าวว่าสามารถยืดได้หดได้ ยิงน้ำผึ้งได้ ปืนยิงไม่ออก มีดก็ฟันไม่เข้า ทำให้เครื่องยนต์ต่างๆดับได้ ไม้ขีดก็จะชื้นจนจุดไม่ติด ทำให้หลอดไฟหรี่ลงจนเป็นแสงสีแดงเป็นต้น จึงเป็นที่แสวงหาและมีราคาแลกเปลี่ยนกันจนค่อนข้างสูง สามารถเปลี่ยนฐานะจากยาจกเป็นมหาเศรษฐีได้ชั่วพริบตา แต่ปัญหาการแลกเปลี่ยนก็คือ เหล็กไหลจะล่องหนหายตัวไปถ้าทำไม่ถูกวิธี ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้มีเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและครอบครอง และผู้ที่จะครอบครองต้องเป็นผู้ที่มีบุญญาบารมี เหล็กไหลจึงจะไปอยู่ด้วย แต่อานุภาพเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้สุดแท้แต่เทพพรหมผู้รักษาจะดลบันดาลให้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่สมควรด้วยเช่นกัน เรื่องราวความเป็นมาของเหล็กไหลนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมีความลี้ลับและซับซ้อนและยากต่อการเสาะแสวงหา เพียงแต่อาศัยจากประสบการณ์ที่ได้พบเห็นและศึกษาจากครูบาอาจารย์ช่วยชี้แนะเท่านั้น จึงพอจะถ่ายทอดและเล่าสู่กันฟังมา